สวัสดีนะครับ วันนี้วันพุธนะครับที่ สามสิบ นะครับ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้เราเตรียมแพ็คสมุนไพรนะครับ ส่งให้กับผู้ป่วยนะครับ การหายนะครับ การทานสมุนไพรนะครับ ตามกำหนดระยะเวลาหรือนะครับทานตามคำแนะนำนะครับ จะมีสิ่งที่ต้องห้ามนะครับ และก็สิ่งที่ทำได้ควบคู่กันไปนะครับ แล้วก็ระยะเวลาการหายขึ้นอยู่กับอาการนะครับ และก็อายุด้วยนะครับ ว่าระยะไหนนะครับ ถ้าระยะสุดท้ายนะครับ ก็จะหายช้าหน่อย แต่ถ้าระยะเริ่มแรกนะครับ ก็จะหายก่อนนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับอายุช่วงเวลานะครับ ระยะ ระหว่างวัยรุ่นวัยทอง แล้วก็วัยชรานะครับ วัยรุ่นสมุนไพรจะปรับ ได้ดีกว่านะครับ กับร่างกายของผู้ป่วยเองนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สั่งซื้อหรือว่าสอบถามนะครับ ปรึกษาได้นะครับ เราจัดสมุนไพรให้ตามอาการนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด สี่ นะครับ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ด นะครับ หรือแอดไลน์ได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สี่ นะครับ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ด นะครับ ส่วนท่านที่ทานสมุนไพรของเราแล้วหายก็อย่าลืมบอกต่อๆนะครับ กันด้วยนะครับ ก็ ช่วงนี้นะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ ให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้โควิดนะครับ ก็ระบาดหนักนะครับ ก็ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ห้ามออกจากบ้านนะครับ แต่ถ้าเรามีธุระสำคัญนะครับ ต้องออกจากบ้านก็ให้ใส่แมสด้วยนะครับ ด้วยความห่วงใยปรารถนาดีจากเรานะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อย่าลืมนะครับ เป็นโรคอะไรโทรมาปรึกษานะครับ มีอาการยังไงนะครับ โทรมาเล่าอาการได้นะครับ เดี๋ยวเราจะจัดสมุนไพรให้ตามอาการนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตออกไปส่งสมุนไพรให้ผู้ป่วยทุกๆท่านนะครับ กรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ส่งวันนี้พรุ่งนี้ก็รอรับได้เลยนะครับ เรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วย แล้วก็ส่วนจังหวัดอ่า ภาคอื่นนะครับ ก็ภาคเหนือภาค อ่าอีสานนะครับ ก็สามวันนะครับ อ่ารอรับได้เลยนะครับ สวัสดีครับ